สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมอยู่ที่สนามสงขลาสปีดเวย์นะผมก็วันนี้คืออยู่ในรายการพี่บอลนี้เราอยู่กับน้องลี่บางลี
บังลีสายยกนะครับ
สายยกนะครับผมฝากช่อง YouTube ด้วยก็ คือวันนี้จะมีคู่ชิงของผมก็คือเป็นวาฬสามร้อย vs กับโซนิกสามร้อยทั้งหมดโซนิกสองคันนะผมเป็นสามคัน ก็ อ่าจะเป็นชิงนะผมน่าจะเป็นกลางคืนนะก็ ผมไม่ได้ขับเองนะผมผมจะให้น้องน้องวุฒิขับให้นะตอนนี้วุฒิกำลังเอารถไปลองอยู่นะให้ให้วุฒิจับอาการรถว่าตอนนี้ เป็นยังไงนะเพราะต้องจับให้ชินนะเพราะว่า ยังไงวุฒิก็ไม่ค่อยได้จับในสนามเท่าไหร่นะนานๆวุฒิจะได้มาสักทีนะตอนนี้วุฒิก็ไปลองรถอยู่ก็เดี๋ยว อ่าตอนนี้ให้วุฒิเอาท่อหนูไปใส่ดูนะว่า มันวิ่งเป็นยังไง
อย่าไปยอมแพ้ อย่าไปยอมแพ้
มันวิ่งเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยว
จัดมายาวๆใส่แหวน
พอบอกอาการเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาท่อเกียร์ชิงใส่นะผมเดี๋ยวรอวุฒิกลับมานะผมเดี๋ยวเราไปเจอวุฒิกัน มาแล้วมาแล้ว ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
เป็นไงมั่งเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่อชื่ออะไรครับ
หัวโลก
ชื่ออะไรครับไหนถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อนถอดหมวกให้ดูหน้าหน่อย โอ้โห ผมไปไหนหมดแล้ว <laughs> นี่ผมผมผมบอกก่อนเลยนะวุฒิว่าคนที่ขับรถผมได้ต้องหำเล็กกว่าผมเท่านั้นถึงจะขับได้นะครับถ้าหำใหญ่นี่ผมไม่ให้ขับเลย นะครับ
จริงเปล่า
จริงครับแฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหน
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนนะเดี๋ยวถ้าคลิปออกไปแล้วกลับมาคบกับแฟนนี่ก็ไป
แฟนไปด้วย
ไปคุยกันเอาเองนะผมไม่เกี่ยวนะ อาการไงบ้างตอนนี้ถามก่อนอาการรถตอนนี้เป็นไงบ้าง ช้าไหม ช้าไหมหรือว่ายังไม่เข้ามือหรือยังไง
ยังไม่เข้ามือ
ยังไม่เข้ามือใช่ไหม ไอ้นี่ ยังไม่ใช่ท่อจริงยังไม่ใช่ท่อจริงคือให้วุฒิใส่ท่อนี้ดูก่อน ดังแต่เสียงแล้วไปว่าวทำไมอ่ะงัดงัดเกียร์ไม่ทันเหรอ
เดี๋ยวนะยังจงเกียร์อยู่เลย
ไม่ ยังชงเกียร์อยู่เลยเอาภาษากลางนะไม่เอาทองแดงนะ <laughs> ไปไปลองไปลองนะไปลองไปลอง เวลาเลี้ยวขวาระวังหน่อยนะวุฒิเพราะว่ารถรถมันต่ำอย่าอย่าหักขวาเยอะซ้ายไม่เป็นไร
แม่รถยี่ห้าแต่ละคันเนี่ยสุดๆทั้งนั้นเลย
ระวังลมด้วย ลองดูลองดู
แม่วันนี้ก็น่าจะได้ชมในรูปของ
พี่เจมส์พี่เจมส์
อ่าเป็นรถของพี่ Bell Ksr นะฮะ
โอ้ยแม่งฟรีลิงก์หมดเลย
โอ้ ดูที่กินพื้นไปเนี่ยแม่ขุดจังเลยนะฮะ
ฟรีทิ้งหมดเลย ลื่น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 
แม่ คืนนี้ก็น่าจะได้ชมนะครับ ในการชิงของ รถของพี่เบล นะครับ
สี่ ห้า ห้าเกียร์แล้ว
น้องปานเอาเต็นท์ไหมครับ
รถมีหกเกียร์นะผมเข้าสี่ร้อย
เปิดหยิบ
เมตรประมาณประมาณเกียร์ห้าแต่ผมเกียร์หก
เอา ครับ
อ่ะเปลี่ยนท่อให้แล้ว
ก็คือเล่นยังไงก็คือให้น้องๆเนี่ย
วุฒบิดให้ดูหน่อย
ใส่เกียร์หนึ่งแค่เกียร์เดียว ขี่ยังไงก็ได้ให้ถึงสุดเนี่ย อันนี้นะอ่า barrier เนี่ยอ่าเห็นไหม
อ่า ที่ที่
ตรงตรงตรงรถมูลนิธิอ่ะอ่า
อ่า ประมาณลูกลูกกลมตรงนั้น
ให้ใส่ใส่เกียร์หนึ่งแค่เกียร์เดียวใครไปเร็วที่สุดก็ได้รางวัลชิ้นใหญ่
อ่า
ใครแพ้ลงมาก็ปิด
ก็ได้รางวัล ลดลงมาหน่อย
อ่าลดลงมาหน่อยนะครับ ปิดปิดเลยนะเดี๋ยว ปิดหมด
ยังไปยาวๆเลย
อ้าวเดี๋ยวซ้อมไหมให้ซ้อมซ้อมไหม ซ้อมเลย
อ่า
เกียร์เกียร์ว่างก่อน
มันลื่นพุทธ
อ่า
มันลื่นมันมันลื่นมันลื่นมันลื่น
นะซ้อมก่อนซ้อม ออกออก
ยางใหม่พี่เจมส์
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้
กันเลยอ่าซ้อมให้ซ้อมเลย
อ่าให้สอง
เวียนเดี๋ยวเวียนเวียน
ถ้าต่อเกียร์สองเนี่ยถือว่าผิดกติกา
อ่า นะครับ
โอ้ว้าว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเวียนเวียนน้องน้องเวียนออกนอกนะ
อ่า ถ้าต่อเกียร์นี่ถือว่า
เข้าหลักสูตรประเดี๋ยวเข้าหลักสูตรเอาแบบนี้ดีกว่า
เป็นไง ฮะ
หกคัน
ใช่เหรอ
ทีละสองเอ้ยคัดทีละสามคันดีกว่า
ช้าเหรอ
อ่า
มันเหรอ ถ้าสี่ร้อยถ้าสี่ร้อยนี่เร็วกว่า
มาคือใครใครไปถึงเส้นชัยตรงน้องสีชมพูก็คือ
จริงเหรอ
อ่า
ชนะไงอ่า
ก็คือที่ที่
เราชั่งน้ำหนักให้ดูครับ วุฒขอขอรถเปล่าก่อนรถเปล่าๆก่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ารถรถมันหนักแค่ไหนนะ นี่ดูนะนี่รถเปล่าๆนะ นี่น้ำหนักนี่น้ำหนักรถผมนะร้อยยี่สิบสองเอาวุธวุธวุธยืน วุธยืนอ่านี่วุธยืนแล้วนะ นะเห็นไหมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโล นี่แหละหนักหนักของจริง อ่ะนี่นี่โซนิกกันนี้ด้วย เอาของพี่ป้า ไปช่างไปช่างเลยช่างเลยช่างเลยเลย เดี๋ยว รถรถเปล่าก่อนอ่ะจะดูรถเปล่านะ รถเปล่าหนึ่งร้อยสามกิโล พี่บ้างครับขึ้นมาเหยียบ อ่านี่รวมนี่รวมคนขี่แล้วร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโล นะนี่โซนิกอันนี้โอเค อ่ะของแม็กอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูโซนิกสามร้อยอีกคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวแม็กผมขอดูรถรถเปล่าก่อน นะเดี๋ยวผมให้ดูรถเปล่านะอันนี้ นี่ รถเปล่าเก้าสิบเก้ากิโลเอาแม็กแม็กยืนแม็กยืนเลย ยืนเลยยืนเลย เอาดู ร้อยหกสิบหก <laughs> นี่เท่ากับว่าผมเท่ากับว่าผมอ่ะแบกแบกมากกว่าเพื่อนนะตอนนี้ผมให้วุฒิขับแล้วแต่รถก็ยังหนักกว่าเพื่อนอยู่ดี นี่นี่ขนาดขนาดผมให้คนที่เบากว่าผมเยอะแล้วเบากว่าผมวุฒิน้ำหนักเท่าไหร่ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดผมหกสิบเก้า ผมขนาดวุฒิเบากว่าผมแล้วนะรถยังหนักกว่าเขาอีก <laughs> นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูเดี๋ยวต้องให้วุฒิซ้อมรถอีกต่อนะครับ ออกพลาดออกพลาด
สเวนมาเลย